โอ้ย ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube หรือชาวโซเชียลทุกท่านและผู้ติดตามในช่อง YouTube ผมมีอยู่ สองพัน นะครับผม ก็เมื่อคืนนี้นะดูบอล รู้สึกว่าโคตรดีใจมากเลย แมนยูไนเต็ดเจอกับอตาลันตาทีมจากอิตาลี โคตรมันโคตรดุโคตรสะใจ ตอนแรกนะผมก็คิดว่าตายแล้ว โดนอตาลันต้ามาบุกถึงถิ่นอัดขี้แตกแน่เลยคิดในใจโนะนั่งดูอยู่จนโอ้โหฉี่เกือบลาดท่านผู้ชม ดูเมื่อคืนนี้ดูแบบฉี่เกือบลาด แบบ เล่นเกมเนี่ยเอ่ยเฉยเอ่ยชำเอ่ยเฉยเอ่ยชำเอ่ยเฉยเอ่ยชำ เล่นยังไงว่าเล่นตอนแรกที่อยากจะปิดทีวีหนูหนีเลยนะจริงๆกูจะอดหลับอดนอนดูทำไมวะเนี่ยแต่มันก็เป็นทีมของตัวเองไงท่านผู้ชม พอมันเป็นทีมของตัวเองก็อยากจะดูพอมันเป็นทีมของเรารักไง ทีมเมื่อทีมของเรารักเราก็อยากจะดูใช่ปะล่ะ ดู เราก็ต้องอดหลับอดนอนดูกัน ก็อดหลับอดนอนดูกันท่านผู้ชม พอดู ดูไปสักพักเริ่มเริ่มเอื่อยเฉยแล้วว่าเนี่ยยังไงก็แพ้แน่เลยว่าถ้าแบบเนี้ย ไม่น่ารอดยังไงก็แพ้ยังไงก็แพ้ครึ่งหลังเนี่ยคือเอื่อยเฉยมาก ลูกแรกก็ความผิดพลาดจากกองหลัง ล้วนๆลินเดเลิฟอะตอนที่ไอ้นั่นมันจะส่งบอลเข้ามา ให้ ส่งบอลเข้ามาหาหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยถ้ามันจะวิ่งเข้าไปเนี่ย วิ่งเข้าไปสกัดมันสกัดได้นะลินเดเลิฟถ้าวิ่งเข้าไปแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะมันเขาก็แก่แล้วนะลินเดเลิฟอะมันก็วิ่งไม่ทันใช่ไหมล่ะโอ้ รู้สึกเอื่อยเฉยเอื่อยช้ำ รู้สึกว่าตายแล้วมาลูกแรกนี้ ตายห่าแล้ว ยังไงก็แพ้คิดในใจนะยังไงก็แพ้แล้วยังไงก็โอเล่ก็น่าโชชาเนี่ย ไม่เหลือ ไม่รอดแน่งานนี้มันก็ แบบเล่นแบบ อุยเชยช้ำไง เล่นแบบเหมือนไม่มีใจจะเล่นกันอะ ลูก ลูกแรกก็ ความผิดพลาดจากกองหลังมาคือวิ่งคือสกัดบอลจาก ทีมอตาลันต้าเนี่ย ไม่ทันเนื่องจากว่ามีอาการเหนื่อยหรือยังไงว่าเอออาจจะความว่องไวอาจจะลดลงเพราะว่าแก่แล้ว ไม่ทันวิ่งไม่ทัน มีลูกชอพวกเนี้ย ลินเดเลิฟเนี่ยวิ่งไม่ทันเลยสกัดสกัดบอลไม่ทัน จึง มาเป็น ประตู เสียไม่น่าเสียก็ต้องเสีย ลูกแรกนะ พอเจอลูกที่สองเข้าไปอีกลูกที่สอง เกิดจากลูก set piece เตะมุมมา เตะมุมมา คนเนี่ยหันหันหันหน้าไปหมดเลยนะท่านผู้ชมหันหันหน้าไปหาลูกบอลนี่เลยไม่มีใครมาอยู่ทางโซนโซนทางนี้เลยโซนทางหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยหันไปอยู่แต่เสาแรกหันไปหาลูกบอลอย่างเดียวเลยไม่มีใครที่จะมา มาอยู่ทางหน้ากรอบเขตโทษมากเลยนะทางทางกลางอ่ะไปอยู่ขอบกันหมดเลยหันหันไปหาบอลอยู่ขอบหมด แต่ ตรงกลางเนี่ยไม่มีใครมาดู ตรงกลางนี่โล่งเลย พอมันเตะมาใช่ไหมไอ้นั่นก็โหม่งเข้าไปเลย น่าจะเป็นลูกโหม่งอ่ะเพราะว่าพอเตะเข้ามาปุ๊บ ไอ้อยู่ตรงกลางนี่มันโล่งมันมันไม่มีผู้เล่นปีศาจแดงที่จะให้ ให้คอยที่จะเป็นตัวสกัดเลยเพราะมันไปอยู่โซนนู้นหมด มันก็วิ่งมันก็สกัดโหม่งปั้งเข้าไปเรียบร้อยสองศูนย์ สองศูนย์นี้ หมดกำลังใจจะเชียร์แล้วแต่ก็ต้องเชียร์นั่งเชียร์ไปนั่งเชียร์มา อ่ะ ก็อืม ไหนๆก็ทีมเรารักเนอะแล้วก็เชียร์เชียร์เชียร์ไปอย่างเดียวเราก็อยากจะเชียร์แล้วก็ มาอีกลูกถัดไปอีก ลูกถัดไปนี้มาแล้วครับครึ่งหลัง ครึ่งหลังปุ๊บ แบบมันสะใจเลยทีนี้ ว่าไอ้ บูโน่เนี่ยยอมรับบูโน่ฟาร์นันเดสเนี่ยเป็นตัวเดอะแบกจริง บูโน่เนี่ยมันเซนส์บอลเนี่ยมันแบบสุดยอดสุดมหัศจรรย์อยู่แล้ว คือแบบพอจิ้มบอลไปปุ๊บใช่ไหมจิ้มบอลปุ๊บวิ่งไปหาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดออกไป ฉีกฉีกตัวออกไปพอฉีกตัวไปปุ๊บ สกัดเข้าสกัด แบบว่าจับบอลได้จับบอลได้หลบแป๊บปั๊บปั๊บปั๊บยิงเข้าแบบมันไม่มีมุมด้วยนะ เพราะว่า ฝั่งผู้เล่นของ อตาลันต้าเนี่ยกันไว้อยู่ฝั่งนึง แล้วเขาเลี้ยงบอลไปเนี่ยอยู่ทางโซนนี้อยู่แล้วโซนซ้ายเนี่ย วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งไปคือมันมุมมันแคบอ่ะการยิงเนี่ยต้องแบบ world class จริงๆอ่ะถึงจะยิงเข้าได้แบบ วิ่งปุ๊บ แบบมันมีไม่มีช่องไงตรงที่เขาเลี้ยงไปเขาปิดช่องไว้แต่ช่องนึงอ่ะ มันยังโล่งอยู่อาศัยว่าเอาเอาเท้าเนี่ยปั่นปั่นปุ๊บเข้าไปมุมนู้นเลยโอ้โหแม่งสุดยอดเฮียเก่งว่ะ ลูกที่สองมา ก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ แบบโคตรโหดอะ เตะเข้าแบบ แบบลูกบอลมาหามาถึงตัวใช่ไหม เตะเข้าเลยอย่างแรงเลยปุ้งมาสองสองสองตีสองสองได้เนี่ยคือครึ่งหลัง ลูกที่สามเนี่ย โอ้โหแบบไอดอลไอดอลผมเลยครับไอดอลแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยท่านผู้ชม แบบ คริสเตียโนโรนัลโดอะครับ เปิดบอลลุคชอ ลุคชอเปิดบอลมาให้เปิดบอลอย่างสวยลุคชอนี่แบบเป็นคนที่แบบคอสบอลเปิดบอลอย่างสวยมาก เปิดปุ๊บเข้าไปโรนัลโดกระโดดโหม่งป๊าบเข้าไปสามสองโอ้โห เสียงสวรรค์มาแล้วครับพี่น้องเสียงสวรรค์มาแล้วลูกนี้ไม่ธรรมดาครับพี่น้องเสียงสวรรค์มาจริงๆโคตรชอบเลยลูกนี้แบบ ชนะแต่ผมจะบอกว่า ทำไมปีศาจแดง ถึงไม่แพ้ในเกมนี้ แล้วทำไมถึง เล่นเอื่อยเฉอยให้ต่อให้พูดง่ายๆก็คือแมนยูมีการต่อให้ก่อน ก็คือเล่นเอื่อยเฉอยเก็บแรงไว้ เก็บแรงไว้เก็บแรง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 ไว้ ปล่อยให้เขายิงไปถึงสองลูกก่อน ทีนี้ อตาลันต้าเนี่ย เริ่มเหนื่อยล้า เพราะมัน pressing มากเลยเริ่มแรกแบบ press อย่างหนักเลยวิ่งกระสู้สู้ฟัดวิ่งเกมบุกอย่างเดียวเลย มันเหนื่อยไงท่านผู้ชม พอมันเหนื่อยเสร็จปุ๊บ พอมันเหนื่อยเสร็จ เริ่มล้าเริ่มล้าแล้วทีนี้ก็ ผีแดงได้โอกาสในทีนี้ บุกเต็มที่เลยเพราะว่าผีแดงไม่ค่อยได้วิ่งไงช่วงแรกอ่ะมันยัง แบบสดๆอยู่อ่ะพอครึ่งหลังมาเอาแล้วกูเอาเต็มที่เลยบุกเต็มที่บุกขี้แตกขี้แตนเลยทีนี้จนมาได้ประตูที่สามมันแหละถึงชนะผมบอกเลยว่าอตาลันต้าเนี่ย เจอแมนยูหักเหลี่ยมโหดเขาแล้วเจอแมนยูมีเหลี่ยมให้อ่ะเป็นไงอ่ะ อย่าห้าวทีเนี้ย แมนยูมันต่อให้สอง สองศูนย์เนี่ยเพราะว่า เก็บอาการเก็บแรงไว้ไงพอถึงเวลาก็ pressing คืนทีนี้ เปิดเกมบุกใส่อย่างเดียว นี่แหละครับสาเหตุที่แมนยูชนะอตาลันต้าเมื่อคืนนี้เนื่องจากว่าอตาลันต้าเนี่ย หมดแรงในช่วงครึ่งหลังครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ